สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่เปิดใจสุดกลั้นน้ำตาขอเวลาพิสูจน์สองพี่น้องดราม่าร่วมรายการดังร่ำไห้ถอดหน้ากากดราม่าถาโถมอีกเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพร้อมด้วยลิลลี่นารีนาถหรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นน้องสาวหลังผลตัดสิน The Mask ลูกไทยรอบแชมป์ชนแชมป์ได้2หน้ากากที่ยังอยู่คือหน้ากากบายศรีและหน้ากากข้าวหลามส่วนอีกหนึ่งหน้ากากที่ไปคือหน้ากากโนราเปิดหน้าออกมาคือสองพี่น้องเจนนี่และลิลลี่ไม่ว่ามีคนดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาอีกท่ามกลางคนเชียร์ชื่นชมเจนนี่ลิลลี่ร้องเพลงโชว์ผลงานได้ออกมาอย่างดีมากขณะที่ก็มีดราม่าว่ากรรมการให้ออกดีแล้วให้เข้ารอบต่อยิ่งจะดราม่าหนักไปอีกโดยเจนนี่ได้เปิดใจหลังถอดหน้ากากด้วยว่าไม่เสียใจรู้สึกภูมิใจมากๆจริงๆรายการติดต่อไปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเราติดงานร้องไห้โทรไปขอ cancel เจ้าภาพก็ไม่อนุญาตพอมารอบที่2เราก็กรี๊ดกันลั่นบ้านเลยสำหรับพวกเรา The Mask คือรายการที่โคตรยิ่งใหญ่ดูจากหน้าทีวีวันหนึ่งเรามีโอกาสรับไว้ก่อนทั้งที่ยังไม่เคยดูคิวเลยหน้ากากโนราคนบอกทายง่ายแต่ถ้าไม่ใช่โนราก็ไม่รู้จะเป็นหน้ากากอะไรเพราะโนราสื่อถึงภาคใต้พวกเรามากที่สุดดีใจที่เห็นคนรุ่นใหม่รำโนราเราต่อยอดให้กับคนรุ่นใหม่รู้จักและโนราอยู่ได้นานแสนนานเคยรำโนราบนเวทีมีคนแก่ดูไม่กี่คนเวทีข้างๆแสดงดนตรีสดคนดูเป็นร้อยเป็นพันจนคิดว่าไม่น่ามารำโนราตอนนี้รู้แล้วสิ่งที่กำลังทำอยู่มันคุ้มค่าต่อจิตใจขนาดไหนขอบคุณยายบรรพบุรุษที่ทำให้มีมโนราให้เรามาโชว์บนเวทีนี้โดยต้องซ้อมหนักมากเพราะลิลลี่ไม่เคยท่องกลอนมโนราต้องติวน้องหนักมากไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะเรียนดีใจที่ได้มาเป็นคู่ขอบคุณแม่ที่ให้หนูมีน้องสาวที่โคตรเก่งเจนนี่เปิดใจทางน้ำตาด้วยว่าไม่ได้กลัวแพ้แต่แอบกลัวที่จะถอดหน้ากากการสร้างผลงานภายใต้หน้ากากคนไม่รู้จักว่าเราเป็นใครเราสามารถทำได้เต็มที่โดยไม่มีแรงกดดันต่างๆพอถอดหน้ากากออกมากลัวว่าคนจะยังรักเราหน้ากากโนราอยู่หรือเปล่าอยากให้คนรักและติดตามพวกเราจากผลงานที่พวกเราสร้างสัญญาจะสร้างผลงานให้ดียิ่งขึ้นไปจะทำหน้าที่ศิลปินตรงนี้ให้ดีที่สุดให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เราสองคนพี่น้องลิลลี่บอกว่าตื่นเต้นมากไม่เสียใจเพราะพวกเราทำเต็มที่มากๆทุกครั้งทั้งหมดและเราก็เชียร์พี่ๆเขาที่เข้ารอบด้วยร้องโนรายากมากคิดว่าคงทำไม่ได้แต่สุดท้ายหนูก็ทำได้อยากให้ทุกคนรักพวกเราในผลงานโนราและรักในตัวเจนนี่ลิลลี่ก่อนที่ทั้งคู่จะร้องสุดซึ้งคนข้างหลังด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ